สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เมื่อพูดถึงสารโคเอนไซม์ Q สิบ ท่านผู้ชมหลายท่านคงเคยได้ฟังจากโฆษณาเครื่องสำอางหลายชนิด ที่มีส่วนผสมของโคเอนไซม์ Q สิบ ว่ามีสรรพคุณช่วยชะลอความเหี่ยวย่นของผิวพรรณทำให้ไม่แก่ก่อนวัยได้ ค่ะ จริงๆแล้วสารโคเอนไซม์ Q สิบ มีสรรพคุณอย่างไร รายการทางไกลใกล้ความรู้ในวันนี้ มีสาระน่ารู้เกี่ยวกับสารโคเอนไซม์ Q สิบ มาฝากค่ะ
โดยปกติ ร่างกายคนเราจะมีเอนไซม์พื้นฐานที่สำคัญอยู่หลายชนิดเช่น โคเอนไซม์ Q สิบ เป็นเอนไซม์ชนิดเดียวที่พบในเนื้อเยื่อของมนุษย์ที่ทำหน้าที่เพิ่มพลังแก่เซลล์ ซึ่งมีคุณสมบัติที่โดดเด่นคือ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูง ช่วยปกป้องเซลล์จากการทำงานของอนุมูลอิสระ ลดความเสี่ยงจากการเสื่อมสภาพของเซลล์ต่างๆ ช่วยชะลอความแก่ และลดความเสี่ยงของโรคร้ายที่เกิดจากการเสื่อมสภาพของเซลล์ได้เช่น โรคหัวใจ ข้อเสื่อม อัมพาต ผิวหนังเหี่ยวย่น หรือแม้กระทั่งโรคมะเร็ง แต่ปัญหาก็คือสารโคเอนไซม์ Q สิบ จะลดลงเรื่อยๆ เมื่อเรามีอายุมากขึ้น ซึ่งจะทำให้รู้สึกอ่อนล้า สมองไม่ปลอดโปร่ง มีผิวหนังที่เหี่ยวย่น ในกรณีที่ร่างกายมีสารโคเอนไซม์ Q สิบ ต่ำมากๆ จะส่งผลต่อการทำงานของอวัยวะสำคัญ เช่น หัวใจ ดังนั้น วิธีที่ดีที่สุดเพื่อให้ร่างกายได้รับสารโคเอนไซม์ Q สิบ คือ การรับประทานอาหารที่มีสารเอนไซม์ Q สิบ ในปริมาณสูงจากธรรมชาติได้แก่ ปลาทะเลน้ำลึก เช่น ปลาแมคเคอเรล ปลาซาดีน ปลาทูน่า ปลาแซลมอน เครื่องในสัตว์จะมีอยู่ในตับ หัวใจ และผลิตภัณฑ์จากถั่วลิสงและถั่วเหลือง ส่วนในผลิตภัณฑ์เสริมความงามที่มักกล่าวอ้างว่ามีสารโคเอนไซม์ Q สิบ ที่จะช่วยชะลอความแก่ได้นั้น ท่านผู้ชมจะต้องพิจารณาว่าส่วนผสมของสารโคเอนไซม์ Q สิบ นั้นต้องมีปริมาณอย่างน้อยที่สุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จึงจะเพียงพอที่ร่างกายนำไปใช้ได้
ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นสาระน่ารู้เกี่ยวกับสารโคเอนไซม์ Q สิบ ที่ทางรายการทางไกลใกล้ความรู้นำมาฝาก ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีข้อเสนอแนะอยากจะส่งมายังรายการก็สามารถส่งมาได้ ทางรายการมี ดี วี ดี ชุดทางไกลใกล้ความรู้มาแจกท่านผู้ชม และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
มสท เสริมสร้างการเรียนรู้สู่สังคมอุดมปัญญา